เพื่อนคันหน้าริม แต่รถไถอยู่นะ ดูเหมือนจะเยอะอะคันโน้นอะเยอะแล้วคันนู้น หน้านู้นหัวดีนะเพื่อนน่ะหัวใหญ่เลยหน้าริมอะ หัวใหญ่ๆเลย ถอยหลังไม่อยากขยับแล้วนะ หน้าริมหัวใหญ่นะเพื่อน คันนี้ก็เริ่มเฉาะนะ คนก็ร้อนกันก็เริ่มนั่ง เพื่อนรถเคอรี่มาส่งของ ขึ้นไม่ได้นะเมื่อกี้ เห็นทำท่าขึ้น นิ่มๆนะเพื่อน ขึ้นแล้วนะ ทางอาจจะชันหน่อยๆ ไม่ไปแล้วเพื่อนหนักแล้วนะ หนักแล้วเริ่มจะออกสีสุดๆเลยหน้าริมจะออกสีเปียกๆนะ หน้าริม เมื่อคันนี้ก็จะขยับนะ ก็ดังเสียงใหญ่ดีจังเลย ดังเสียงไอ้แตนนะเพื่อน จะไม่ขยับแล้วนะเพื่อนนะ เริ่มหนักแล้วต้องใช้รถช่วยนะเพื่อน โหแดดออกมาร้อนจี๊ดเลยเพื่อนที่ร่มนะ คันนี้ยังเลื่อนได้อยู่นะ คันนี้ยังเลื่อนได้อยู่ แต่ก็เริ่มจะฟรีนะ คันนู้นต้องดันช่วยนะ หัวลั่นเลยนะ เริ่มหนักแล้วนะเพื่อน ถอยหลังก็ต้องถอยระวังนะสะบัดเพื่อน ทีมงานเจ๊ใหม่สั่งลุยนั่นเพื่อนแน่นอนเลยลุย คันนี้สับเสร็จแล้วนั่นเพื่อนเนี่ยเสร็จไป2 คันแล้ว ก็ขึ้นมาช่วยกันสับเลยนะเนี่ย ไว้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวก็หมด นี่เที่ยวสองนะเที่ยวแรกไปกันมาคนละเที่ยวแล้ว นี่เที่ยวสองกะอัดไปเที่ยวเดียวตัวขึ้นช่วงถนนไม่ไหวนะ ทางชันด้วย สุดยอดเลยเพื่อน แรงทุกคันเลยนะเพื่อน เห็นไหมเพื่อน เหลือไม่กี่กองนะเพื่อน นี่ก็ขึ้นถนนแล้ว อันนี้ก็5 กอง มีแถวริมเพื่อนแถวริมก็จะเหลือหลายกองหน่อย แถวนี้ก็เหลือ2 กอง3 กองก็หมดแล้ว คันนี้ก็หอบเพาะๆนะ เดี๋ยวฟังเสียงหอบกันเพื่อนนะ นี่เพื่อน หอบแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็หอบต่อนะ นี่ เสียงหอบ นี่ก็จะขึ้นถนนนะ คนขึ้นมาดูรถแล้ว ไปหนึ่งคันแล้วเพื่อน เดี๋ยวจะคันไหนขึ้นก่อนเดี๋ยวดูนะ เพื่อนคันท้ายเลยนะคันท้ายขึ้นก่อนเลย ไปนะเพื่อน ถนนชันเพื่อนเพื่อน ถนนชันมากเลย สุดยอดเลยเพื่อน สามคันเลยนะ ก็มาดูคันที่สี่กันขึ้นถนนนะ สี่คันนะเพื่อน เหลืออีกคันนะเพื่อน ยันมาจะเป็นยันมาตัวเก่าเพื่อนคันนี้ มานะเพื่อน ไปกันแล้วนะเพื่อน ครับวิดีโอนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ โอเค เพื่อน นี่ใส่รถไปเข็นข้าวมานะ